เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง สำหรับการตัดใบข้าว เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนสิงหาเนาะต้นเดือนสิงหา ยังไม่ถึงกลางเดือน ยังไม่ถึงวันที่ 15 สิงหา ตอนนี้ก็สำหรับ ใครที่จะเร่งตัดข้าวก็ โดยเฉพาะไอ้ ข้าวนาปีข้าวเหนียวกข6กับไอ้ มะลิ 105 ก็ช่วงนี้ก็เหมาะสมพี่น้องเหมาะสม เหมาะสมแล้วช่วงต้นเดือนเนี่ยใครที่จะตัดก็ สำหรับนาใครที่มีน้ำก็ต้องรีบเร่งเนาะ รีบเร่งเพราะว่า คือถ้าตัดช้าไปมากกว่านี้ มันก็จะมีผลกระทบ กับไอ้ รวงข้าวนั่นแหละพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า มันพื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีน้ำหรือเปล่า เพราะว่าก็มี FC หลายคน หลายจังหวัด ก็คอมเมนต์มาบอกว่ามันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำ ก็หลายพื้นที่คือกันพี่น้อง มันไม่มีน้ำจะตัดยังไง มันไม่มีน้ำจะทำยังไงนี่จะตัดรอฝนไหมอะไรประมาณนั้น คือผมก็เคยบอกไปแล้วแหละพี่น้องหลายคลิปแล้วแหละสำหรับเทคนิคการตัดข้าวเนี่ย คือการจะตัดข้าวมันก็ต้องมีน้ำนี่พี่น้องคือจังแบบนี้นี่เห็นไหม พอคือถ้านามันมีน้ำเนี่ยพี่น้อง เวลาเราตัดไปนี่ข้าวมันจะแทงยอดไวมากๆพี่น้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ คือทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นผสมปะปนกันไปเลย แต่พอตัดข้าวนี่เห็นบ่ พอตัดข้าวปั๊บนี่ เห็นไหมมันจะมีแต่ ข้าวขึ้นมาพี่น้องหลังจากที่เราตัดไปแล้วนี่ ในระยะแค่ไม่กี่วันพี่น้อง2-3 วันนะเห็นบ่ มันถอดยอดขึ้นมาแบบโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมเขาถึงตัดข้าว เนี่ยก็เพราะเห็นนี่แหละพี่น้องเบิ่งนี่ เห็นไหม เพราะเห็นนี่แหละที่เขาตัดข้าวก็ได้เห็นบ่ คือเวลาตัดข้าวก็คือข้าวมันจะขึ้นสวย ขึ้นเสมอ และที่สำคัญก็คือเม็ดข้าวมันสะอาดพี่น้อง เม็ดข้าวมันสะอาด เพราะว่าเนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยเนาะ มันคือเทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยพี่น้องมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย คือเราจะไป เกี่ยวมือคือแต่ก่อนมันก็คือสิยากสิเมื่อยพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ เราก็ต้องมีวิธีการจัดการเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ให้มันทันเกี่ยวกับเทคโนโลยีในปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็เขาก็มีแต่ใช้รถเกี่ยวนั่นแหละพี่น้องมีแต่ใช้รถเกี่ยวกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องประยุกต์ เราสิมาเฮ็ดนาดำสิมาเกี่ยวมือ มันก็บ่ไหวน่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องประยุกต์ใช้พี่น้องให้มันทันกับ สถานการณ์เหตุการณ์วิถีชีวิตในปัจจุบันนี้ ว่าเราจะปรับปรุงยังไง เราจะแก้ไขยังไง อยากให้เม็ดข้าวมันสะอาด อยากให้ข้าวมันสวย อยากให้ข้าวมันขึ้นเสมอกัน เฮาก็ต้อง นี่แหละพี่น้อง คือวิธีหรือว่าเทคนิควิธีการตัดข้าวในปัจจุบันนี้ คือผมว่ามันเป็นวิธีการกำจัดหญ้าที่ดีที่สุดนะ ณ ตอนนี้นะ ณ พ.ศ. 68 นี่นะ มันไม่มีวิธีไหนที่มันจะกำจัดหญ้าได้ดีไปมากกว่านี้แล้วแหละ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เพราะว่าผมมองดูแล้วนี่ ก็ผมก็เป็นลูกชาวนาเนาะ คือตั้งแต่เกิดมาก็นาดำ นาหยอด นาหว่าน ผมก็เฮ็ดมาแหละพี่น้อง ทั้งเกี่ยวมือ ตี แต่สมัยแต่กี้มันบ่มีรถเกี่ยวเด้พี่น้อง สมัยแต่ก่อนมันไม่มีรถเกี่ยวหรอก พากันดำนา พากันเฮ็ดนาดำ ดำนา กว่าจะเสร็จก็เป็นเดือนพี่น้อง มานอนไฮ่นอนนา กินกบกินปูกินปลา กว่าจะดำนาเสร็จแต่ละปีนะ ดำแล้วก็ต้องมาเกี่ยวอีก เกี่ยวก็เป็นเดือนอีกคือกันพี่น้อง เกี่ยวก็เป็นเดือนอีกคือกัน มานอนนา กว่าจะแล้ว กว่าจะตีเสร็จ โอ้ย จนมือแตกมือพองพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่า สมัยปัจจุบันเนี่ย เฮาสิมาเฮ็ด เขาเรียกว่าทำวิถีแบบเดิมๆ ทำวิถีแบบสโลว์ไลฟ์ ค่อยๆ ดำไป เพราะว่าอยากได้ข้าวสวยนี่ ผมว่ามันสิทันกินบ่พี่น้อง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าต้นทุนมันสูงพี่น้อง ถามว่านาดำนี่มันดีไหม มันดีพี่น้อง มันได้ข้าวหลาย มันสวยงาม มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคเพลี้ยแมลงวัชพืชอะไรต่างๆ พวกนี้มันดีพี่น้อง แต่ทีนี้มันข้อเสียของการเฮ็ดนาดำ มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวพี่น้อง <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง มันยังเศร้าอยู่ คือข้อเสียของนาดำมันมีอยู่อย่างเดียวพี่น้อง ก็คือต้นทุนพี่น้อง มันหนักเรื่องต้นทุนนี่แหละ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนี่หลายคนเนี่ยแล่นหาเงินพี่น้อง วิ่งหาเงินเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัว แม่นบ่ ลำพังเอาเงินสิซื้อกิน มันก็พอแฮงแล้ว แม่นบ่ ดันเอาเงินมาเฮ็ดนาดำ มาจ้างเฮ็ดนา โอ้ย มันดูแล้วมันอาจจะไม่คุ้มค่านะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาก็ต้องลดต้นทุน ลดต้นทุนด้วยการนี่แหละ ให้มันเข้ากับยุค เข้ากับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี่ เห็นไหม ผ่านไปแค่ 2-3 วันเอง ข้าวมันแทงยอดขึ้นมาแบบ โอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่ง โอ้ย นี่ สวยงามพี่น้อง สวยงาม สำหรับใครที่ คอมเมนต์เข้ามาถาม ก็บอกว่าตัดเฮ็ดหยัง ทำไมถึงต้องตัด ตัดทำไม ผมฉีดยาเอานี่ ก็นี่แหละพี่น้อง เหตุผลของมันก็ได้ อันนี้นี่ อันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะนี่ ผ่านไปอีกสัก 15 วันเนี่ยพี่น้อง ผ่านไปอีกสัก 15 วันเนี่ย ข้าวมันจะแทงยอดสูงกว่านี้อีกพี่น้อง ข้าวมันสิแทงยอดสูงกว่านี้อีก แล้วหญ้าพวกนี้มันก็จะเน่าตายพี่น้อง หญ้าซุมนี้มันสิเน่าตาย มันจะมีแต่ข้าวนี่ก้อยซวยเลย เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็เป็นเหตุผลพี่น้อง เป็นเหตุผลสำหรับไอ้การตัดข้าว ส่วนอีกอันนึงก็มี FC เพิ่นถามเข้ามาคือกัน บอกว่าข้าวดอ ข้าว กข 15 ว่ายังทันไหม ยังตัดทันบ่ ก็หลายพื้นที่ก็มันบ่มีน้ำอะเนาะ ก็ถามว่าข้าว กข 15 เนี่ยมันตัดมันทันไหม คือถ้าตัดต่ำตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีผลกระทบแน่นอนพี่น้อง มีผลกระทบกับฮวงข้าวแน่นอน เพราะว่าข้าว กข 15 นี่ มันจะถอดรวงก่อน มันสิถอดฮวงเก็บเกี่ยวก่อนไอ้ข้าวไอ้มะลิ 105 เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดในช่วงนี้นี่ มันก็อาจจะต้องตัดให้สูงพี่น้อง ตัดให้สูงขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าเพื่อลดผลกระทบพี่น้อง เพื่อลดผลกระทบ เพราะว่าก็คือว่าล่ะ คือเราตัดใบไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราตัดต่ำเนี่ย มันก็ต้องหาสารอาหารมาสร้างใบสร้างลำต้นใหม่ แม่นบ่ มันก็สิเสียเวลาของมันไปอีก เพราะว่าระยะเวลาของแสงมันบ่รอเด้พี่น้อง ช่วงไอ้ข้าว กข 15 นะ ช่วงไอ้เดือนไอ้กันยานี่ ช่วงปลายๆ กันยานี่ มันถอดฮวงแล้วเด้พี่น้อง มันถอดฮวงแล้วเด้ ช่วงไอ้ข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์ มันก็ถอดรวงในช่วงไอ้กลางเดือนกันยานี่มันก็เริ่มถอดฮวงแล้วเด้ เพราะฉะนั้นนี่ การตัดข้าว สำหรับใครที่ถามมาบอกว่าข้าว กข 15 ข้าวดอเนี่ย จะตัดข้าวช่วงนี้มันทันบ่ ถ้าไม่อยากให้มันเกิดผลกระทบก็คือตัดแต่ยอดๆ พี่น้อง ตัดแต่ยอดๆ ตัดได้แค่ใบมันนั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็คือว่าล่ะ คือตัดแต่ใบนี่มันก็ ผมคิดว่าคือถ้าหญ้ามันรกแล้วไปตัดแต่ใบนี่ มันก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าใดพี่น้อง เพราะว่าเนื่องด้วยอะไร เพราะว่าเนื่องด้วย คือข้าวเนี่ย ฮวงมันสิน้อย ฮวงมันสิใหญ่เนี่ย มันต้องอยู่ที่ลำต้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าลำต้นมันเล็กอยู่แล้ว มันแคระมันแกนอยู่แล้วนี่ แล้วเราจะไปตัดใบมันออกนะ ผมคิดว่ามันยิ่งจะเล็กแคระแกนไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่ ข้าว กข 15 เนี่ย สำหรับใครที่จะตัดในช่วงนี้ก็ ถามว่ามันตัดได้บ่ มันตัดได้พี่น้อง แต่ทีนี้เราก็ต้องวัดกัน วัดกันในเรื่องของเฮาสิบำรุงแนวใด ถามว่ามันบำรุงได้ไหม มันบำรุงได้พี่น้อง แต่ว่ามันไม่เต็มที่หรอก ถึงจะบำรุงดีสักแค่ไหนมันก็ไม่เต็มที่พี่น้อง เพราะว่ามันมีระยะเวลาการกินปุ๋ยของมันอยู่ แต่เฮาก็ต้องทำใจยอมรับว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ย อย่างสมมุติว่านามันรกแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย มันจะยิ่งไม่ได้ไหม หรือว่ายังไง หรือว่าเราจะใช้วิธีการอื่น โดยการขังน้ำไหม ถ้าน้ำมันมาเนาะ ใช้วิธีการขังน้ำให้ท่วมหญ้าเอาดีไหม หรือยังไง แต่ถามว่ามันกำจัดได้ 100% ไหม มันก็ไม่ 100% พี่น้อง แต่ทีเนี้ยเหมือนที่ผมบอก มันต้องชั่งใจ ต้องวัด ต้องวัดดูว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย มันดีกว่าเราปล่อย หรือว่าเราปล่อยทิ้งไปเลย หรือยังไงมันจะคุ้มค่ากว่ากัน ต้องมองต้นทุนด้วยแหละพี่น้อง มองต้นทุนด้วย เพราะว่าอันไหนที่มันช้าจนเกินไปเนี่ย แล้วเราไปลงทุนเนี่ย มันก็คือต้นทุน มันก็คือเงินที่เฮาเสียไปพี่น้อง เราต้องมองความคุ้มค่าด้วย แต่ถ้าพูดในหลักวิชาการหรือว่าค่าเฉลี่ย พูดถึงว่าความเหมาะสม ข้าว กข 15 ในช่วงนี้คือไม่เหมาะแก่การตัดแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหล้าแล้ว ก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ลองพิจารณาลองดู ดูความคุ้มค่านั่นแหละเป็นหลัก สำคัญสุดก็คือดูหน้างาน หน้างานของเฮานั่นแหละเป็นหลักเลย อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม